อยากเชิญคุณ,คณนิพิษเนี่ยช่วยวิเคราะห์หมากตรงนี้หน่อยเอาเอาคำถามแรกทาไมมันดูเร็วเหลือเกินมันปั๊บปั๊บป๊บปั๊บตอนแรกเมื่อวานนี้นักข่าวหรือหลายๆคนเนี่ยยังง่วนอยู่เลยว่าจะอุ้งอิงหรือว่าอนุทินหรือจะยังไงนะฮะกลายเป็นว่าอย,อยู่ๆเป็นอาจารย์ชัยกเกษมแล้วก็คอนเฟิร์มแล้วก็น่าจะเป็นไปตามนั้นด้วยอ,อ๋อคือครับคือผู้มีอำนาจตัดสินใจจริงๆนะสูงสุดทางการเมืองจริงๆไอ้เรื่องนี้มันต้องเร็วอยู่แล้วนะครับ,รบถ้าผมเป็นพัก เพื่อไทยผมเป็นผูม้มีอำน,นาจสูงสุดในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะผมต้องทําให้มันจบเร็วการเมืองแบบนี้นะตุ๊กตาแบบนี้มันต้องให้จบเร็วครับเพราะถ้าลากยาวไปเนี่ยมันจะมีจิ๊กซอว์เข้าม,มาต่อแล้วมันทําให้การทํางานมันทับยากมากคือมันต้องตัดสินใจในขณะที่คนอื่นยังคิดไปไปไม่ครบอ่ะคิด,ค,ดคิดไม่ทันอ่ะครับนะครับมันต้องทําต้องเร็วว่าน,นี่ถูกแล้วที่เขาทำเร็วเนี่ยผมผมคิดว่าอันนี้เขาถูกแล้วก็มาถูกแล้วครับ,รบแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะก็เป็น เป็นพักรัฐบาลเป็นแกนนาที่ก็มีมีคะแนนมีเสียงผู้แทนนัษฎรเนี่ยเยอะ <c oughs> เยอะกว่าพรักลำดับสองมากอนะครับตอนนั้นก็จะปล่อยให้ตัวนายงตีเป็นของพรักลำดับสองเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับคร <c oughs> ับก็จะเป็นของเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าจะเป็นคุณชัยกเกษมหรือเป็นคุณอุ้งอิงเท่านั้นเองคร <c oughs> <c oughs> ับับกประมาณนั้นครับเอันนี้มันเกี่ยวไหมฮะว่ารีบจัดการเพราะกลัวว่าเดี๋ยวบรรดาพักร่วมต่างๆจะต่อรองอะไรเพิ่ม ในช่วงที่มัน,น,นเป็นแรงก,กับเพื่อมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งเช่นพักร่วมจะไปจับกับพักโน้นพักนี้ตอนนั้นก็ร่วมไปก่อนออกพักร่วม,วม,วมคุณอยู่นะคุณอยู่นะอ่เรอยระหวางดายกองทีใหม่กันและประโยคถัดมาเมื่อวานเห็นไหมครับที่เขาพูดอ่ะก็ตรงไปตามแผนก็คืออโคต้าของพักไหนอยู่อย่างไรเขาจะ,ะตกลงตามตามตาม,ตาม,ต,ามตามนั้นเหมือนเดิมคือไม่เปลี่ยนนะครับหมายความว่าถ้าพักร่วมรัฐบาลพักนี้อได้โคต้า รัฐมนตรีกระทรวงนี้อยู่ในขณะนี้เวลาก็ตั้งโฟมกันใหม่เขาก็ยังยังให้โคต้านั้นแหละนะครับ,รบอันนี้เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้แตกไงอย่างเมื่อวานก็มีกระแสกลับว่าเออก็จะพักพลังประชาธิปอตยออกอกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติออกจะมาบิ๊กปอตออกแล้วจะเอาพักประชาธิปัตย์เข้ามาอันนี้เขาเลยเขาเลยบอกเลยว่าพักร่วมพักไหนได้ตำแหน่งอะไรเขายินดีที่จะเป็นไปตามนั้นเพียงแต่ส่งคนเข้ามาใหม่เท่านั้นเองครับ hmm. ถ้าดูจากปัจจัยทางการเมืองในเวลานี้ฮะคุณนิพิษคิดว่าทําไมในวงที่พูดคุยกันเมื่อวานเนี้ยเคาะชื่อคุณชัยกเกษมออกมาแทนที่จะเป็นคุณอุงอิงคุณอุงอิงเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าคุณอุงอิงพลาดในขณะที่การเมืองมันเชี่ยวกรากขนาดนี้คุณทักนินก็หมดตัวเล่นเลยห,หมดเลย<า>นะครับเพราะเขาก็อยู่ในสถานะที่ยัง ยังเซฟคุณอุ้งยิงอยู่นะครับไม่อยากให้คุณอุ้งยิงมามามาประชิญกับปัญหาวิกฤตการเมืองในในระดับนี้ครับ <ừ> เซฟไปก่อนและคุณชัยกเกษมเนี่ยผมคิดว่าเราต้องคิดข้ามจอดไปว่าเอ้คุณชัยกเกษมจะอยู่ต่อไปอีกสามปีจนครบวาระและเลือกตั้งใหม่ไหมผมคิดว่าคงไม่ล่ะ <ừ> ครับนะครับอาจจะคุณชัยกเกษมมา เป็นนายกสักหนึ่งปีเพื่อให้การเมืองมันเงียบมันเดินมันเรียบไปได้ก่อนแล้วสุดท้ายก็เอาคุณองยิงมาหรือไม่ก็ยุบสภาเขาว่ากันไปครับจ้าผมเห็นทางกลุ่มคอปทอเนี่ยคุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยเขาบอกว่าเอาอาจารย์ชัยกเกษมมาก็ระวังนะเพราะว่าตอนเคสคุณพิชิตชื่นบานมันเคยมีการร้องไปยังอายการแล้วตอนนั้นอายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องคุณพิชิตช,ชื่นบานซึ่งคนเป็นอายการสูงสุดก็คืออาจารย์ชัยกเกษมที่ติสิริ ทางคองพทเขาบอกว่าระวังนะถ้าตั้งคุณชัยเกษมเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าข่ายผิดจริยธรรมพ่วงยาวมาจากกรณีคุณพิจิตรชื่นบานคุณพิจิตรมองอยังไงฮะอผมว่า,ย,ายังไกลยังไกลไปยังไกลไปนะครับคือคุณชัยเกษมก็สั่งไม่ฟอ้องก,ก็ก็เป็นการใช้ดุลพินิษฐ์นะครับโดยอิสระของเขาก็ทําได้ครับอันนี้มันจบไปแล้วเรื่องนั้นคือเขาสั่งไม่ฟ้องไปแล้วก็ไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรครับตรงนั้นอาจจะมีอะไร หลังจากนี้จะมีจะมีพลิกอีกไหมฮะว่าอาจจะไม่ใช่คุณชัยเกษมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงจะมีแรงกระเพื่อมมีขบฏไม่กบฏอะไรผมว่าผมว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าเอประธานสภาก็ประธานสภาก็ก็เลือกเรียกประชุมพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมฮะครับพรุ่งนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าเงียบแล้วละเรียบแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วว่าเป็นคุณชัยเกษมโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นคนอื่นคุณอนุทินคุณอะไร ไม่มีแล้วและคุณอนิวินเองก็ดูเหมือนไม่ได้แสดงท่าทีว่าต้องการมาเป็นนายกรัมนตีในขณะนี้อะไรนะครับผมว่านิ่งแล้วผมว่านิ่งแล้วครับครับทีนี้ถ้าโจทย์ใหญ่ตอนนี้ฮะคือปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหมฮะแล้วเมื่อกี้คุณนิพิษคาดการว่าคุณชัยเกษมเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ครบ3ปีด้วยซ้ำถ้ามีการเปลี่ยนระหว่างทางอีกเนี่ยโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยที่เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลและต้องจัดการปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย คิดว่าคุณดิพิทคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคือผมคิดว่าเออ่ถ้าถ้าถ้าพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับอยู่ต่ออีกปีสองปีและเศรษฐกิจมันยังเป็นอย่างนี้และประชาชนยังมีความมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขึ้นนะอ่ะพรรคเพืเอ่อไทยสมัยหน้าเนี่ยคะแนนจะลดค่อนข้างเยอะนะไม่ได้ลดแบบเล็ก,ลกๆลน้อยนะผมใช้คำว่า,ล,าลดลงแบบมีนัยยะสําคัญครับ ถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะลดแบบมีนัยสําคัญเลยนะครับแล้วคะแนนที่ลดไปเนี่ยมันก็จะไปเพื่อใหบพักประชาชนหรือพรรเก้าวใจนี่แหละเพราะว่าพักประชาชนพักเพื่อไทยเนี่ยถ้าพูดถึงก็ดีเอเน่ก็มันก็ไปทางเดียวกันนั่นแหละนะครับโอกาสที่คนที่เลือกพักเก้าวกลจะสวิงกลับไปเลือกพักพลังประชาชนจะโอกาสสวิงไปเลือกพรักประชาธิปัตย์ผมว่าแทบเป็นศูนย์เลยนะครับเพราฉะนั้นก็ต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้ นะครับเพื่อเพื่อรักษาฐานคะแนนเ,เขาให้ได้ถ้าทําไม่ได้เลยยุ่งเลยนะครับมันก็จะมายุบสภาเลยในขณะนี้แล้ครครับครับ,รบเอะมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะว่าตอนนี้เป็นอาจารย์ชัยเกษมแล้วพอช่วงปลายปลายเทอมก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหรือจะก่อนยุบสภาอะไรก็มาแล้วแต่เท่าที่วางไทม์ไลน์กันเอาไว้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาเป็น,ปนอุ้งอิง,อง,องเ,เพื่อเพืไไ่อเพื่อให้มันฮือฮาขึ้นให้มันปพพเป็นภาพเป็นมีตัวที่มันโดดเด่นขึ้นมาครับเอออันนี้คิดตรงกับผมเลย คิดตรงกับผมเลยผมคิดว่าในในในปีสุดท้ายเอ,อหรือปีก่อนๆของวาระรัฐบาลเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าเอาคุณใจกเกษมไปไปขายต่อน,นิดหนึ่งขายไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มันต้องมีร่างเง,งาของคนที่จะเป็นเอ,อนายกว่าที่นายกมติคนใหม่ของพอรรคเพื่อไทยอ่อซึ่งซึ่งก็ผมเชื่อคุณทักษิณคงคงไม่ไม่ยอมคนอื่นหรอกมันต้องเป็นคุณอุ้งยิง,งน,นั่นแหละ ผมว่าปลายรัฐบาลเนี้ยนะครับคุณลุงอิงก็ต้องกลับมาเป็นนายกครับอย่างนี้ก็พูดง่ายๆคือเหมือนมองว่าคุณชัยเกษมเหมือนเป็นตัวแทนชั่วคราวไปก่อนแก้ขัดไปก่อนถูกไหมใช่ใช่ขัดตาทับแต่ว่านายกตีที่ขัดตาทับนี่มันต้องยอมรับสิ่งที่จะตามมาคือความเชื่อมั่นมันจะไม่เกิดขึ้นเยอะครับนะครับและการไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยคุณชัยเกษมเนี่ยเพราะว่า น work, ักลงทุนหรือนักเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยก็ไม่น่าจะเชื่อมือคุณใจเกษมนะในขณะที่ประเทศมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วคุณใจเกษมเป็นนายกเนี่ยผมว่าความรู้ด้านนี้ของคุณใจเกษมจะด้อยกว่าคุณเศรษฐาแต่การบริหารด้านการเป็นดินเนี่ยคุณใจเกษมมีประสบการณ์แล้วก็ผมคิดว่ารอบครอบมากกว่าคุณเศรษฐาครับมันดีคนละอย่างกันดีคนละอย่างกันครับครับอืมแล้วทีนี้ ถ้าเกิดโจทย์ใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วเป็นเศรษฐกิจที่จะเดิมพันคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอันนี้คือที่สาเหตุที่เคาะเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยคือคือด้วยสาเหตุที่คุณอุ้งอิงเนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องจังหวะทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแสดงเห็นแสดงให้เห็นตัวเลือกที่จํากัดของเพื่อไทยมากๆในเวลานี้ไหมฮะหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนในเพื่อไทยก็อาจจะไม่คาดการรวมถึงคุณทักษิณด้วยผมว่า ผมว่าก็ไม่คาดการนะครับและ <c oughs> และตัวเลือกจริงๆมันก็มีแค่นี้แหละนะครับคุณเสรษฐาคุณชยัยเกษมคุณอุ้งิง้มันมีสามคนแค่นี้แหละนะครับ <c oughs> ตามตามรัฐธรรมนูญนะครับ <c oughs> คนคนนอกจะมาเป็นรัฐธรรมนูญเ,เป็นนายงบตรนี่ยากมากคะแนนเสียงมันต้อง,ม,องมันต้องหากันใหม่หมดเลยซึ่งยากมันก็มันมีตัวเลือกแค่นี้นครับแต่พอเป็นคุณชัยกเกษมเนี่ยในกระษที่พรรคเพื่อไทยต้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกอันนี้จะเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยเลย นะครับเอ่อเอสมมุติว่าเอ่อดิจิทัลหมื่นผมว่าพอพอเป็นคุณชัยกเกษมเนี่ยคนที่ต่อต้านดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นเนี่ยจะมีน้ําหนักมากขึ้นในการต่อต้านอมไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาก็ไม่โอเคอยู่เนี่ยน้ําหนักในการต่อต้านนโยบายหลักของภอรคเพื่อไทยนี่จะจะแข็งแกร่งขึ้นบนรรพัเพื่อไทยก็เคลื่อน่ึงนี้ยากแล้วคุณชัยกเกษมเองเมื่อ อัตนาการเแห่งประเทศไทยเรื่องหน่วยงานของรัฐกฤษฎีกาเนี่ยเขายังไม่โอเคกับดิจิตอลวอลเล็ตเท่าไหร่นักเนี่ยและมันมีความสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายอยู่บ้างเนี่ยคุณใช้กระษมไม่เสี่ยงอืมอืมไม่เสียเส่ยงเขาไม่เสี่ยงตอนตอนตอน,ตอนอายุเจ็ดสิบปลายๆแล้วก็ไม่เสี่ยงแล้วครับครับไอ้อันนี้ก็นนเป็นข้อดีใช่ไหมฮะแต่ว่ามัน มัน,<ใ>นเป็นข้อเสียมากกว่านะเป็นข้อเสียที่คุณจะเดินดิจิทอลวอลเล็ตคุณอนข้างจะเดินยากมากเลยยิบแปลว่าคุณนิพิษมองว่ามีโอกาสที่ดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นจะเป็นหมันมันอยู่ที่นายกมติจะจะากตั้งเสียงไหมในเมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในเมื่อกฤษฎีการนี่ยก็ยังก้ำกึงก้ำกึำก่งอยู่แล้วก็ผมคิดว่า <c oughs> ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมีคนส่งไปปปชรหรือส่งไปอะไรอีกแน่นอนนะครับอ่าแล้วคุณใจเกษียณจะเสี่ยงเรื่องนี้ไหมผมว่า ไม่น่าจะตัวนายกไม่น่าจะกล้าเสี่ยงมั้งครับเหมือนคุณเศรษฐาเนี่ยมันจําเป็นถูกไหมเพราะาเขาผูกเรื่องนี้กับตัวเขาเองมาตั้งแต่หาเสียงแล้วตแต่ตอาจารย์เตษเกษอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะทําให้ตัวเขาเสียไปด้วยอาจจะไม่เดินหน้าต่อก็เป็นได้ผมคิดว่ามันจะทําให้การผลักดันนโยบายหลกัหลกๆเรื่องธงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยากขึ้นมันอาจจะไปได้นะแต่มันไปยากขึ้นไปยากขึ้นครับครับเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย พออาจารย์ชัยเกษมอยู่ในระบบยุติธรรมมาก่อนเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะที่จะทําให้การกลับมาของคุณยิ่งรักณเนี่ยมันง่ายขึ้นอ,อผมว่าผมว่าเรือธงอีกเรือธงหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คือ, <c oughs> ก,คอก็คือกฎหมายนี้โทษศกรรมครับครับอันนี้ผมคิดว่าในระหว่างดิจิทัลกับเรื่องกฎหมายนี้โทษศกรรมเนี่ยคุณทักษิณในหวังนี้โทษศกกรรมมากกว่าคือไม่ว่าเศรษฐกิจหรือว่าปากท้องประชาชนเป็นยังไงแหละนะครับแต่ว่า ความปลอดภัยในอิสระออิสระภาพเสรีภาพของตัวเองมันต้องมาก่อนน่ะประชาชนอยู่ดีกินดีแต่คุณทักษิณอยู่ในคุกเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณคงไม่เอามั้งครับคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยแกนนําก็คงคิดว่าให้ตัวเองมีฐานที่มั่นที่มีความปลอดภัยก่อนแล้วก็จะริหารในการเปลี่ยนดินแต่ว่าถ้าตัวเองยังมีความเสี่ยงเรื่องคุกอยู่เนี่ยนะครับผมว่าก็จะไปทานโยบายที่เสี่ยงเนี่ยยากเพราะนั้นต้องนี่โทษกรรมไม่ได้แล้วนี่โทษกรรมนี่มันก็จะเริ่มมีปัญหามากขึ้นตรงที่ก็จะพ่วงร้อยสิบสองเข้าไป แม่นคุณทักษิณไม่ได้ประโยชน์อืมจ้ะเอ๊ะอันนี้เนี่ยมันจะรวมถึงว่าคุณยิ่งรักก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยถูกไหมคือคุณยิ่งรักเนี่ยเขาได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคุณยิ่งรักเนี่ยไม่เกี่ยวกับมาตรอาส112อือแต่ของคุณทักษิณเนี่ยเกี่ยวกับมาตรสาบ112ซึ่งเดิมเนี่ยเขาไม่เอามาตรสาบ112เข้าไปในตุวสกรรมแต่ตอนหลังเราเห็นว่าเสียงของพอรรคเพื่อไทยนี่แผ่วลงครับอ่คุณจูศักดิ์เองก็บอกว่าเดี๋ยวไปว่ากันในกรรมธิการเดี๋ยวไปว่ากันในสภาเสนอไปก่อน แต่เมื่อก่อนนี้เขาไม่เอาเลยนะแต่ตอนนี้ก็บอกว่าเข้าไปในสภาและไปพิจารณากันในสภาพเพราะเขาก็แอบจำเ,เรืองไปว่าพักเก้าไกลเอาร้อยสิบสองแนแ่ถ้าพักเก้าไกลบวกกับพักเพื่อไทยเนี่ยมันก็ผ่านเกินสองร้อย้สิบเลยมั้งถูกไหมครับอ่าม,มันก็ผ่านอยู่แล้วครับครับแต่ถ้าดูปัจจัยตอนเนี้ฮะที่มาจนถึงณเวลาเนี้ยที่บอกว่ายังมีแรงกระเพื่อมกันอยู่มีความพยายามจากขั้วหนึ่งของพักพลังประชารัฐเนี่ยคุณนิพิษคิดว่าไม่มีผลอะไรเลยจบแล้ว นาณณณทีนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปตามพี่คอออกมาอ,อ๋อผมว่ามันมันจบไปนานแล้วล่ะนะครับและจริงๆเนี่ยผมก็เคยอยู่พลังประชารัฐไม่ไม่กี่เดือน้องสาเดือนนะครับก็ต้องต้อง,ต,อง,ต,องต้องให้ความ็นธรรมกาบพี่ป้อมนะไอ้ข่าวที่ออกไปว่าท่านต้องการรุ่นกนันนี่ผมว่ามันมันเป็นคนภายนอกพูดมากกว่าครับนะครับแต่ตัวท่านเองผมว่าไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกเขาก็รู้ว่าไอ้ไอ้ไอการเมืองแบบคณิตศาสตร์ตัวเลขอยู่ในมือใครเท่าไหร่มันมันยากมากนะครับไม่หรอกไม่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 คิดถึงขนาดนั้นหรอก นะครับตัวเลขเอ,อเรื่องตัวนายกตรีเนี่ยผมว่านิ่งเนี่ยแล้วก็เป็นไปตามนั้นแหละครับเพราะข่าวมันถึงขั้นที่ว่ามีคนในพลังประชารัฐตัวย่อพพานเนี่ยเป็นคนร่างคําร้องให้40สวเลยด้วยซ้าข่าวมันไปถึงขั้นนั้นเลยฮะไม่หรอกครับเพราะว่าถึงแม้ว่าร่างเนี่ยถ้าอ40สวเขาไม่โอเคด,ด้วยเขาก็ไม่เอาหลงนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจของ40สวเพราะว่าเขาร่างเองได้ได้ ได้ได้อยู่แล้วนะครับมันพยายามดึงคนนั้นคนนี้ก็มาเกี่ยวข้องเพื่อให้เห็นว่าคนใคกล้ชิดของบิ๊กฟ้อมเนี่ยเขายังเคลื่อนไหวอยู่นะอะไรทานองนี้มากกว่าครับไม่มีอผมผมอยู่สองสามเดือนกับพลังประัารัฐผมว่าไม่ไม่หรอกครับในยิ่งขนาดนี้ด้วยไม,ไม่ไม่มีขนาดนั้นหรอกครับ